เปิดแพ็ค Messi ให้ดูหน่อยครับ จัดไปน้องชาย มาเปิดกันดีกว่า เอาตัวไหนดีร่างไหนดี <laughs> จริงๆร่างไหนก็ได้นะคุ้มหมด มาไป900ทองแรก มา โหร่างไหนก็ได้มาเถอะ ข่าวเลย ข่าวมาเลย ไม่เป็นไร เรามี 2,000 ทองนะเจิมไปก่อน ใครมารอบแรก นี่บาเยิร์นมิวนิก เชลเหรอ เฮ้ย อย่างน้อยก็ได้ตัว standard มาเล่น10ตัวนะมองในแง่ดี มาไปต่อกันดีกว่า ลุย อีก900จะมาไหม เฮ้ยมีลุงว่ะ เห็นเขาบอกออกง่ายนะแพ็คเนี้ยผมรอมาหลายวันแล้วรอมาดูมาหลายวันแล้ว เฮ้ยโอ้โห ไม่ใช่ละ บาเยิร์นอีกแล้วอ่ะ <coughs> โอ้โหมูเซล่า เฮ้ย ทองหมดแล้วไงเติมวะเดี๋ยวไปเติมแป๊บนึง มารอบนี้เราเติมมาอีก 1,000 ทองนะ เดี๋ยวลุยกันเลยดีกว่าไป ต้องมาแล้วแหละรอบเนี้ย เอ้ยมาจริงวะ มา ร่างไหนแค่นั้นแหละ โอ้ยไม่ใช่สีดำนะถ้าสีดำสองร่าง มาเว้ยเอ้ยแพ็คแรกที่ประหยัดทองนะ ร่างไหนอะ เฮ้ย 2,900 ใช่ไหมโอ้ยร่างที่โมงแมนยูนี่ว่า โอ้ยพอแล้วพอแล้ว แค่นี้ก็พอใจแล้วโอ้โหปกติต้องเหมานะ แพ็คนี้ไม่เหมาเว้ยที่เขาบอกออกง่ายออกง่ายจริงว่ะ ต้องไปลองกันแล้ว นี่ Messi 2009สวยจุบสตั๊ด เป็นไงล่ะสวยๆทองมันเหลือ440ว่ะเอาไงดีวะ กดให้หมดเลยไหม400เนี่ย ไม่รู้เหลือไว้ทำไมนะ มาเดี๋ยวมากดต่อให้หมดกันดีกว่า400ทองไป100แรก เฮ้ยโอ้โหไฟนะลุงหลอกอันนี้ลุงหลอกลุงหลอกกดข้ามเลย นอยเออร์ มาต่อ เฮ้ยขาวข้ามไป อีก200ทองครับทุกท่าน เฮ้ย พูดไปเล่น เอาจริงดิ เฮ้ย2015วะเนี่ย เฮ้ย2015ปะเทพสุดจะไหม2015โอ้ร่างทีมชาติโอเค ไม่แย่ไม่แย่ ก็เปิดไปประมาณ30กว่าใบปะ34หรือ36ใบนี่แหละ โอเคคลิปนี้คุ้มจัดคลิปนี้คุ้มจัดมาขอบคุณคนทำนี้โอ้ เกินไปหลายแพ็คแล้วคลิปนี้คุ้มจัดใครไม่เปิดลองเปิดดูทุกคนคุ้มจัด